สรรพสิ่งชีวิตผู้คนหาได้แต่รู้อย่างใดไม่ ผู้คนต่างแสวงหาผลประโยชน์สูงสุด ชีวิตอิสระภาพ ความแข็งแกร่ง นั่นหมายถึงอะไรกันแน่ โลกที่ยังคงอยู่ภายใต้ฝ่ามือของผู้ที่แข็งแกร่ง กฎของโลกนั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงไป ผู้คนเริ่มใช้พลังวิญญาณในการปรับเปลี่ยน มนุษย์เริ่มที่จะฝึกฝนบ่มเพาะตนเอง แสวงหาความเป็นอมตะของชีวิตที่แข็งแกร่ง เพียงแต่อย่างไรก็ตาม ก็ยังคงมีกฎหนึ่งที่ยังคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป นั่นก็คือเคารพผู้ที่แข็งแกร่งกว่า เช่นเดียวกับพื้นที่ที่ยังครึ่งครึ่งกลางๆที่แห่งนี้มักเป็นเป้าหมายหมายเลขหนึ่งของการบุกรุกของผู้คนที่ทะเยอทะยาน ที่ชายแดนตะวันออกมีนักรบผู้หนึ่งที่คอยคุ้มกันที่นี่มาโดยตลอดทั้งปี เขาต่อต้านศัตรูจากทุกภาคและทุกทิศและทุกทาง ผู้คนมักรู้จักในนามของนางหรือผู้ปกครองด้วยการที่ปกป้องอาณาเขตชายแดนด้วยความแข็งแกร่งของตัวเองมาตลอดทั้งหลายปี ในที่สุดนางก็ได้พบกับศัตรูที่แข็งแกร่งและเอาชนะไม่ได้ นางคนนี้ก็คือนักรบระดับ 5 ชั้นกลางตงฟางต้าต้าไหนและตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าสภาพของนางนะฮะจะเหนื่อยมากเลยนะครับและมีบาดแผลอยู่เต็มบริเวณร่างกายเลยนะฮะนางได้พูดขึ้นมาว่าโหเว้ยที่แท้ก็เป็นราชาทมิฬนี่เอง ข้าปกป้องที่นี่มาหลายปีแล้วก็จริงจริงหรือที่แห่งนี้จะต้องถูกทำลายและพังพินาศไปอึดอัดใจยิ่งนักที่ข้าไม่มีความหวังแล้วจริงๆเหรอและนี่นะฮะก็คือปีศาจทมิฬนะครับซึ่งปีศาจทมิฬนะฮะก็ได้บุกรุกมาเพื่อทำลายพื้นที่แห่งนี้และยึดครองนั่นเองฮะแม่นางน้อยรีบทำลายที่นี่สักทีจะดีไหม ซึ่งปีศาจทมิฬตัวนี้นะฮะก็คือนักรบระดับสูงราชาเขาทมิฬ ตำนานอย่างตรงฟางต้าไหนผู้นั้นก็ไม่เห็นจะสักเท่าไหร่กันเลยข้าเจ้าซักก็สิ้นเรื่องที่แห่งนี้ก็จะตกเป็นของข้าแล้วจากนั้นเจ้าปีศาจทมิฬก็ได้พุ่งเข้าไปเพื่อโจมตีนาง เกิดเรื่องอะไรขึ้นล่ะ อะไรกันเจ้าหมอนี่มาจากไหน แล้วในขณะที่นางกำลังจะถูกโจมตีก็ได้มีชายคนหนึ่งเข้ามาช่วยนางไว้ นางได้คิดในใจขึ้นมาว่าใครกันมีคนมาช่วยข้าอย่างนั้นเหรอ ชายคนนั้นได้พูดขึ้นมาว่าก็แบบว่า ข้าก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่อยากจะมาสัมผัสถึงชีวิตของพวกพลเรือนสักหน่อยก็แค่นั้นเองเรียกข้าว่าหลีวินฉีก็ได้นะ หลังจากที่แม่นางได้เห็นหลีวินฉีแม่นางก็ได้คิดในใจขึ้นมาว่าเสื้อผ้าของเจ้านี่ก็แค่เสื้อผ้าธรรมดาทั่วไปอุปกรณ์ก็ไม่มีคนคนนี้ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาเลยอย่างนั้นเหรอเอ๊ะไม่ใช่ดิ หยุดพักสักหน่อยไหมเอาจริงๆตอนนี้ข้าก็รีบยังไม่ได้เรียนพวกวิชาต่อสู้ป้องกันเลยให้ข้าหาวิชาการต่อสู้สักหน่อยก็แล้วกันนะเพื่อที่จะได้เหมาะกับเหตุการณ์ครั้งหน้านะเจ้าปีศาจทมิฬได้มองไปที่พระเอกอย่างจริงจังแล้วคิดในใจขึ้นมาว่าเจ้านี่มันเป็นใครกันฐานบ่มเพาะก็แค่ระดับหนึ่งนักยุทธ ฮ่าฮ่าฮ่าลำพังพึ่งพาฐานบ่มเพาะของเจ้าแล้วดูท่าข้าจะใช้ฝ่ามือตบเจ้าเพียงครั้งเดียวก็ตายแล้วมั้งเจ้าคิดว่านักรบทมิฬอย่างข้าเป็นของเล่นอย่างนั้นเหรอ ก่อนที่เจ้าจะตายข้าจะให้เจ้าลิ้มรสว่านักรบที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไรกัน วิชายุทธนักรบระดับ5กงเล็บตบทมิฬวิชารบนักรบระดับ5ลมปราณคุ้มข้างแห่งความตาย ฐานบ่มเพาะนักยุทธขั้นแรกอัศนีน้อยเริ่มต้นด้วยอันที่อ่อนแอแบบนี้ไปแล้วกัน คลื่นลมปราณกงเล็บฝ่าทมิฬคุ้มข้างสำแดงฤทธิ์และตอนนี้เจ้าปีศาจทมิฬก็ได้โจมตีเข้ามาที่พระเอกของเราแล้วนะฮะดับสิ้นไปซะ รูปแบบศิลปะยุทธสรรพสิ่งรวมมันจบเป็นหนึ่ง อัศนีน้อย2ดาว เอ๊ะนั่นมันอะไรกัน แล้วในขณะนั้นเองก็ได้มีจุดรวมพลังงานปรากฏขึ้นซึ่งจุดรวมพลังงานนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสายฟ้าขนาดใหญ่นะฮะทันสายฟ้า แล้วสายฟ้าก็ได้ผ่ามาที่เจ้าปีศาจทมิฬเปรี้ยง ไม่นะปะเป็นไปไม่ได้ แม่นางตงฟางต้าได้คิดขึ้นมาในใจด้วยความตกใจว่าอะไรกันพื้นที่ตรงนั้นทั้งหมดถูกขุดจนเป็นหลุมขนาดใหญ่เลยอย่างนั้นเหรอ เมื่อสักครู่เขาพูดว่าอะไรนะทักษะยุทธระดับหนึ่งอัศนีน้อยนี่ยังเรียกว่าน้อยอีกเหรอเสื้อผ้าบนตัวเราถูกกระแสไฟฟ้าฉีกขาดหมดแล้วถ้าหากไม่ได้อยู่หลังเขาแล้วก็มีหวังถูกไหม้เป็นจุนแน่ ชายคนนี้เขาเป็นใครกันแน่ คือขอบคุณท่านที่ยื่นมือมาช่วยข้าไว้นะพระพิลี่ท่านช่างเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราชาวตะวันออกจริงๆครั้งนี้ข้าจะจดจำเรื่องราวความเมตตาของท่านไปชั่วทั้งชีวิตเลย พระเอกก็ได้แต่ยืนงง นี่คือว่า โศกเศร้ายิ่งนักลืมตัวว่าข้าเป็นคนอ่อนแอเมื่อกี้นี้ระเบิดครั้งใหญ่เลยแฮะแย่แย่ยิ่งนักทั้งแย่เหลือเกินข้าลืมตัวไปได้ยังไงเนี่ยมาถึงก็ระเบิดซะใหญ่โตเลยมีคนมากมายที่ต้องเห็นแน่ ตอนนี้ข้าเศร้ายิ่งนักที่แม่หญิงคนนี้ได้มาเห็นพลังอันยิ่งใหญ่ของข้าพี่สาวช่วยลืมเรื่องข้าเมื่อสักครู่นี้ทีสิข้าแค่อยากเป็นชาวบ้านธรรมดาแค่นั้นเองคิดไม่ถึงเลยว่าจะกลายเป็นแบบนี้ไปซะได้ ในยุคของการฟื้นฟูลมปราณคงเรียกได้ว่าเกิดขึ้นจากสงครามของนักยุทธทั่วโลกทุกอาณาจักรต่างๆล้วนถูกสร้างขึ้นอาศัยจังหวะลมปราณเข้าแทรกแซงทุกสงครามจนบริสุทธิ์ ความลับของพวกที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือพลังพวกเขาสามารถใช้3ศิลปะยุทธในการต่อสู้ที่เหมือนกันทั้ง3ออกมาได้และขัดเกลากลั่นกรองออกมาเป็นศิลปะยุทธที่พิเศษและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เพียงแต่ว่าผู้ที่แข็งแกร่งก็มักจะอาศัยพลังของคนที่ทำลายความเสียหายแก่ภูมิภาคส่วนอื่นๆไปด้วยเช่นกัน ด้วยเหตุนี้จึงวางกฎให้พวกที่แข็งแกร่งหรือตระกูลต่างๆจะได้ไม่ต้องออกจากจักรวรรดิต่างๆไปได้ง่ายๆจะต้องมีเพียงเจ้าชายเท่านั้นที่จะต้องปกปิดตัวตนฝึกฝนศิลปะยุทธและเตรียมพร้อมก่อนจะเป็นผู้ใหญ่เท่านั้น มุ่งสู่ฐานะพลเรือน มุ่งหน้าไปที่สถาบันเซียนเพื่อฝึกฝนใหม่อีกครั้ง ภูมิภาคตะวันออกศิลปะยุทธภาคตะวันออกเนื่องจากการรับสมัครเป็นนักเรียนนั้นง่ายแสนง่ายแต่ก็มีพวกระดับต่ำเท่านั้นที่มักจะสร้างความวุ่นวายมากนักและนี่เองก็เป็นจุดที่ทำให้เจ้าชายอยากจะเรียนรู้เหมือนคนพวกนี้ หรืออยากจะเรียนรู้การใช้ชีวิตแบบประชาชนชั้นล่างอย่างพวกเขา ถึงแล้วเป็นที่นี่สินะนับตั้งแต่วันนี้ไปข้าก็จะเป็นนักเรียนที่นี่ เริ่มขึ้นแล้วเส้นทางการฝึกฝนของข้า เพียงแต่ว่าที่นี่ส่วนใหญ่จะมีทักษะระดับหนึ่งกันทั้งนั้นเลยและข้าควรที่จะลองทักษะยุทธที่แข็งแกร่งที่สุดของที่นี่ไปก่อนแล้วกันหวังว่าพวกเขาจะมีทักษะยุทธที่อ่อนแอกันเยอะๆนะ ตัดภาพมาที่ชายคนหนึ่งไอ้สารเลวเอ้ยกล้าจ้องข้าเช่นนี้ไม่รู้หรือไงว่าข้าเป็นนักเรียนปี2แล้วนะ เชื่อไหมว่าข้านั้นสามารถสังหารเจ้าได้อย่างง่ายๆเลยนะ ข้าขอโทษด้วยนะ ขอโทษอย่างนั้นเหรอข้าสั่งให้เจ้าพูดคำนี้แล้วงั้นเหรอพูดคุยกับรุ่นพี่อย่างน้อยก็ต้องคำนับก่อนไม่ใช่หรือไงไม่เคยได้ยินเหรอ ข้าขอโทษด้วยนะข้าคำนับเจ้าแล้ว แล้วจากนั้นหลียุนฉีก็ได้เข้ามาถามรุ่นพี่ปี2สวัสดีขอถามหน่อยสิเจ้ารู้ไหมว่าที่นี่เนี่ยที่ไหนรับฝึกวิทยายุทธเนี่ย ไม่รู้เว้ยสายตาของรุ่นพี่ปี2นั้นช่างน่ากลัวยิ่งนักเจ้าเป็นใครมารบกวนข้าแบบนี้ได้ยังไง อ๋อข้าชื่อหลียุนฉีเพิ่งมาถึงที่นี่นะขอโทษที่รบกวนก็แล้วกันนะเชิญเจ้าทำหน้าที่ของเจ้าไปต่อก็แล้วกัน เจ้านี่มันเกินไปหน่อยไหมไปสืบมาสิว่าเจ้านั่นเป็นเด็กห้องไหนกันแน่วันนี้ต้องได้ลงมือเสียหน่อยแล้วให้เด็กใหม่ไม่ได้รับรู้ก่อนเข้าเรียนไปเลยทราบแล้วลูกพี่ ศิลปะยุทธเป็นนักรบฝึกฝนที่ต้องการเรียนรู้วิชาการฝึกฝนโดยเฉพาะนักรบพวกนี้จะมีลมปราณที่ถูกหยิบยกมาใช้เพื่อร่ายวิทยายุทธออกมา หากจะให้พูดง่ายๆก็คือลมปราณกับวิชายุทธก็คล้ายกันกับเชื้อเพลิงกับเครื่องจักร ที่สถาบันวิทยายุทธที่เผยแพร่วิชายุทธแบบฟรีๆนั้น ถูกจัดตั้งขึ้นสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานก็สามารถเรียนรู้วิชายุทธได้ ซึ่งนักเรียนใหม่ทุกคนสามารถรับวิชายุทธรูปแบบทั้ง3ไปได้ฟรีๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นวิชายุทธที่ค่อนข้างอ่อนแอที่สุดในหมู่ผู้ฝึกวิทยายุทธ ศิลปะยุทธนั้นมีหลายรูปแบบมากนักแต่ส่วนใหญ่มนุษย์จะสร้างวิทยายุทธออกมาสลักเก็บในรูปแบบของ QR Code เพื่อให้สแกนพลังของมันเอาไว้ และตอนนี้เจ้าชายหลียุนฉีก็มาเป็นนักเรียนใหม่รุ่น 8 หากใช้สิ่งนี้แล้วหวังว่าจะไม่ทำลายเจ้านี่ไปแล้วกันนะ ในที่สุดข้าก็สามารถหาวิชายุทธที่ข้าจะสามารถใช้อย่างปลอดภัยได้แล้วสิ แล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องเรียนเอาละอาจารย์ได้พูดขึ้นมาว่า วิชาที่ข้าสอนไปทั้งหมดในวันนี้พวกเจ้าสามารถฝึกฝนได้ด้วยตนเองนับจากนี้ได้ ไปละพวกเรากลับกันเถอะเลิกเรียนแล้ว แล้วจากนั้นรุ่นพี่ปี 2ก็ได้ออกไปหน้าชั้นเรียนและพูดขึ้นมาว่า เจ้าพวกเด็กน้อยทั้งหลายเอ้ยอาจารย์สอนจบไปแล้วตอนนี้ถึงตารุ่นพี่ปี 2ต้องสั่งสอนพวกแกบ้างแล้วละทุกคนออกไปให้หมดซะแล้วรอข้าข้างนอก ยกเว้นเจ้าเด็กบ้านี่แล้วรุ่นพี่ปี 2ก็ได้ชี้ไปที่หลียุนฉี ออกไปสิไม่ได้ยินที่พี่ใหญ่พูดหรือไง เจ้าหนูเจ้ามาจากที่ไหนกันฟะถึงได้ทำท่าทางหยิ่งยโสเช่นนี้รู้หรือไม่ว่าเจ้าทำเช่นนี้เท่ากับทำตัวไร้มารยาท และน่ายั่วโมโหแค่ไหนและรุ่นพี่ปี 2ก็ได้แปลงร่างเป็นทักษะลิงภูผาหลียุนฉีได้ตอบรุ่นพี่ปี 2ไปว่าข้าไม่ได้ทำตัวหยิ่งยโสซะหน่อย แล้วจากนั้นรุ่นพี่ปี 2ก็ได้โจมตีหมัดลิงข้างทลายภูผาไปที่หลียุนฉีแบบเต็มๆเน้นๆปัง กินหมัดระเบิดภูผาของข้าไปหน่อยแล้วกัน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะใช้พลังแค่1 ใน 10ก็สามารถฆ่าเจ้าตายได้แล้ว หลังจากที่หลียุนฉีโดนหมัดลิงข้างทลายภูผาเข้าไป หลียุนฉีก็ได้แต่ยืนนิ่ง ที่แท้เจ้าก็แข็งแกร่งนี่เองเช่นนั้นข้าก็วางใจได้เสียทีเจ้าคงไม่ทำร้ายข้าจนถึงตายใช่ไหม จนตายเนี่ยนะ <laughs> เจ้าเอาอะไรมาคิดเจ้าที่เป็นนักยุทธระดับหนึ่งเป็นนักเรียนใหม่ที่ฝึกฝนจะมีอะไรไปรับวิชาพวกนี้ได้กันเจ้าเด็กบักซบนี่ดูก็รู้ว่าเจ้ากำลังหัวเราะเยาะเย้ยข้าสินะ แล้วจากนั้นรุ่นพี่ปีสองก็ระเบิดพลังโกรธและพูดขึ้นมาว่าดูข้าผู้นี้เป็นนักรบที่อยู่ระดับแรกขั้นสูงเป็นผู้ฝึกฝนวิชาที่หนักหน่วงต่อให้ตอนนี้ข้าเจ้าตายไปทางสถาบันก็ไม่เอาความข้าเช่นกัน หมัดลิงข้างเสริมแกร่ง แล้วจากนั้นรุ่นพี่ปีสองก็ได้เตรียมโจมตีเข้ามาใส่หลียุนฉี หลียุนฉีได้พูดขึ้นมาประโยคนึงว่าสรรพสิ่งรวมบรรจบเป็นหนึ่ง แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่นอกห้องเรียนผู้หญิงคนนี้ได้พูดขึ้นมาว่าพวกเราทนดูเฉยๆไม่ได้หรอกหรือว่าเราจะฝ่าประตูเข้าไปช่วยเขาดีออกไปช่วยเขาเลยดีไหมนะไม่เห็นคนหน้าประตูหรือยังไงแล้วเราจะเข้าไปยังไงดีล่ะฮึ คิดจะฝ่าเหรอ พวกเจ้านี่มันไร้เดียงสาจริงๆที่นี่นะถูกปูเอาไว้ด้วยพลังเสริมที่พิเศษของสถาบันเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นนักรบขนาดหนึ่งระดับสูงก็ไม่อาจทำลายประตูหรือกำแพงได้ง่ายๆหรอก อีกอย่างพวกแกน่ะระดับพลังแค่นี้จะไปช่วยนักเรียนใหม่เนี่ยนะต้องบอกว่าสมองพิการไปแล้วหรือยังไงอีกเดี๋ยวเจ้านั่นก็ถูกพี่ใหญ่ทุบตายแล้วเว้ย แล้วจากนั้นกำแพงประตูก็ได้ทะลุออกมาพร้อมกับรุ่นพี่ปีสอง ปัง พระพี่ใหญ่ เอ๊ะไม่จริงนะ นี่มันน่าตื่นเต้นจัง รุ่นพี่ปีสองได้กระเด็นออกมาจากห้องเรียนอย่างรุนแรงจนไปชนกำแพงแตกกระเจิง เอ๊ะสุดยอดเลยสมกับเป็นวิชายุทธที่อ่อนแอยิ่งนักไม่สามารถฆ่าใครตายได้อีกทั้งยังไม่สร้างความเสียหายจนเกินไปรู้สึกตื่นเต้นจังได้รับวิชายุทธใหม่หมัดเทวะตะวันออก เขาหล่อจังเลยแข็งแกร่งอีกด้วยพี่ใหญ่รูบนกำแพงนั่นมันไม่ใหญ่ไปหน่อยเหรอไม่ใช่ว่าสร้างความเสียหายจนเกินไปหรอกเหรอ และนี่ก็คือสภาพของรุ่นพี่ปีสองต้องบอกได้เลยนะฮะว่ายับเยินมากๆเลยนะครับ เขาถูกจัดการมาแบบนี้นี่มันกล้าทุบตีลูกข้าสภาพแบบนี้เลยเหรออาจารย์จาง ไปนำตัวเจ้านักเรียนใหม่มาให้ข้าเดี๋ยวนี้อย่าปล่อยให้มันหนีไปได้ตัวข้าผู้นี้จะสลักนามมันให้มันจดจำไปตลอดเลย หัวหน้าชานเรื่องนี้ไม่เหมาะหรือเปล่าขอรับ ไม่เหมาะ เจ้าหมายถึงเจ้านักเรียนใหม่คนนั้นอย่างนั้นเหรอ เปล่าขอรับ ข้าหมายถึงให้เขาเหยียบขาออกมาก้าวหนึ่งก็พอข้ารับรองว่ามันจะไม่มีสิทธิของการเป็นนักเรียนอย่างแน่นอน ไปจัดการมันซะ เช่นนั้นให้ข้าน้อยจัดการเรื่องพวกนี้แทนดีไหมครับ ฮึก็ไม่เลวดีนี่ ถ้าเช่นนั้นก็ไปจัดการมันซะ ตัดภาพมาที่ที่รับรองนักเรียนใหม่ ภายใน3 วันหากไม่มีวรยุทธ์ระดับ4จะถูกไล่ออกอย่างนั้นเหรอไม่จริงนะมันไม่มีกฎแบบนี้นี่นะ พวกเจ้าเองก็ต่างเป็นนักเรียนใหม่จำเป็นต้องออกไปหาประสบการณ์ให้มากขึ้นส่วนวิชายุทธที่ได้มาฟรีๆต่างก็เป็นวิชายุทธขยะไม่ใช่เหรอจงนำแผนที่นี่ไปมันจะมีต้นไม้ใหญ่สูงอยู่ไปจัดการพวกนั้นและเอาของมาเถอะ จากนั้นอาจารย์จะตรวจสอบให้เองไม่อย่างนั้นล่ะก็เจ้ามีหวังถูกไล่ออกแน่ๆอาจารย์จะช่วยเจ้าเรื่องที่เจ้าทำผิดกฎเอาไว้เจ้าก็อย่าไปบอกคนอื่นเชียวล่ะแล้วหลียุนฉี่ก็ได้ตอบไปว่าได้ขอรับเข้าใจแล้ว ใช้วิชายุทธขั้นแรกก็ไปต่อกรกับพวกมันได้แล้วละจำไว้ด้วยละต้องไปแค่คนเดียวนะ เอาเถอะไปได้แล้ว คอยดูได้เลยว่าเจ้าจะได้ตายแน่นอนแผนการของข้าเนี่ยแยบยลสุดแล้วขอบคุณครับอาจารย์ลาก่อนนะครับ เจ้าต้นไม้อสูรนั่นนะหากข้าเดาวันนี้มันจะอยู่ข้างๆเจ้าเจ้าก็คงรู้สินะว่าจะจัดการมันยังไงเอาเถอะครั้งนี้คงต้องฝากให้เจ้าจัดการกินแขนขามันให้หมดไปเลยอย่าให้หลงเหลือให้ผู้คนได้เห็นเชียวละ ได้ยินมาว่าเร็วๆนี้มีสัตว์ประหลาดตื่นขึ้นยังไงก็ระวังตัวด้วยละข้าขอแนะนำไม่ให้เจ้าเข้าไปลึกนะหลียุนฉี่ต่อไปว่าไม่เป็นไรหรอกอาจารย์ก็อาจารย์บอกเองไม่ใช่เหรอว่าพวกนั้นมันอ่อนแอน่ะ วางใจเถอะตราบใดที่มันเข้าไปในป่าต้องห้ามข้าก็จะจัดการมันเอง ภาพก็ตัดมาที่ป่ารอบนอก นั่นน่ะเหรอนักรบระดับแรกข้าดูไปแล้วก็น่าหวาดหวั่นอยู่นะยังไงก็ระวังตัวด้วยล่ะจะระวังทำไมในเมื่อมีข้าคุ้มครองจัดการไปเลยเอาอย่างนั้นเหรอจัดการหักแขนหักขาแล้วกินมันเข้าไปเลย แล้วทันใดนั้นก็ได้มีเสียงดังขึ้นมาว่า นี่เจ้าหนู เอ๊ะนี่มันเจ้าต้นไม้อสูรจิ๋วนี่นะ มองมาทางนี้สิวันนี้ข้าจะจัดการเจ้าให้ตายไปซะ ต้นไม้อสูรน้อยระดับยุทธหนึ่ง นี่ข้าไม่รู้เลยนะว่าเจ้านะ จะมีวิชายุทธอะไรบ้าง ป่าลึกรอบหน้าเร็วๆนี้มีนักเรียนใหม่สูญหายไปเป็นพวกเจ้าเองไอตัวบักซบเอ้ยในฐานะนักรบระดับสูงขั้นแรกข้าหลี่เฟยจะไม่ยอมจัดการให้กับพวกเจ้า เจ้าพวกบัดซบเอ้ย ระดับสูงงั้นเหรอ ขยะแบบเจ้าเนี่ยนะและนี่ก็คือราชาต้นไม้ระดับชั้นนักรบระดับสูงขั้นแรก เจ้าต้นไม้โง่เง่าคิดหรือว่าข้าจะหวาดกลัว เจ้าโง่เอ้ยเจ้านะไปตายซะเถอะเจ้าพวกขยะเช่นนี้ ข้าหลีเฟยวันนี้จะไม่ยอมให้เจ้าทำอะไรทั้งสิ้น แล้วจากนั้นหลีเฟยก็ได้โดนต้นไม้โจมตีเข้าไปเฮ้อน่าแปลกจังเจ้าตัวนี้มาจากไหนกันนะควรฆ่าเป้าหมายนั่นเลยดีไหมนะ โถเว้ยนี่เจ้าฝึกฝนอยู่ในระดับสูงแล้วนี่แล้วคนอื่นของสถาบันหายไปไหนหมดแล้ว พวกมนุษย์นี่ช่างโง่เขลาจริงๆข้าไม่กินพวกนั้นแล้วพวกนั้นมันจะไปไหนข้าจะไปตามหาแหล่งบ่มเพาะพลังวิญญาณจากไหนเล่าและเจ้าเองก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของข้าเหมือนกัน เสียงเจ้าปีศาจต้นไม้ตัวเล็กพูดขึ้นมาว่าท่านราชาท่านราชาหือทำไมกลับมาเร็วนักล่ะไม่ใช่ว่าข้าให้เจ้าไปจัดการเจ้านั่นหรอกเหรอ ท่านราชาช่วยข้าด้วยเจ้านี่มันเก่งเกินไปมันยังไม่ได้เรียนรู้วิชายุทธแต่ก็จัดการพวกข้าหมดแล้ว หลียุนเฟยพูดขึ้นมาว่าต้นไม้10 กว่าต้นระเบิดเพราะวิชาขั้นแรกยังมีหน้ามันหนีอีกเหรอ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฮึไหนมาให้ข้าลองวิชายุทธดูหน่อยสิเอ๊ะไม่เอาข้าก็ตายพอดีสิถ้าหากเจ้าอยากลองก็ไปลองที่อื่นดูช่วยข้าด้วยท่านราชา เอ๊ะนี่มันอะไรกัน จงหยุดซะท่านราชาช่วยข้าด้วยเจ้านั่นจะฆ่าพวกเราแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าข้าบอกแล้วท่านราชาลงมือเมื่อไหร่เจ้าได้ตายแน่ๆเจ้าได้สิ้นราบพนาศูนย์แน่นอน เอ๊ะเจ้ามันโง่เง่าที่ปล่อยให้มนุษย์ไล่ตามเช่นนี้สู้จับเจ้ากินไปเลยเสียดีกว่า ถ้าท่านราชาช่วยข้าด้วยข้าไม่อยากตาย ข้าน่ะไม่ได้ให้เจ้าตายหรอกนะเอ๊ะเจ้านี่เจ้าช่วยข้าอย่างนั้นเหรอเจ้าที่ไม่มีวิชายุทธเจ้าสู้กับเขาไม่ได้หรอกหือช้าก่อน เจ้าตัวใหญ่ขนาดนี้หรือว่าจะเป็นตัวทดสอบพลังยุทธให้กับข้าได้ดีอะไรนะเจ้าหมายความว่ายังไงกัน เจ้าคิดจะสู้กับข้าอย่างนั้นเหรอ ได้ ข้าจะได้ให้เจ้าเห็นถึงพลังฐานการบ่มเพาะของเจ้าอยู่ในระดับไหนกันแน่ ช้าก่อนสิข้าขอเวลาสัก12วิค่อยสู้ได้มะ12วิเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ก็ได้ข้าอยากจะรู้เหมือนกันว่าเจ้าจะใช้วิธีแบบไหนตายกันแน่ ในเน็ตกล่าวไว้ว่าควรพักหายใจสักแป๊บหนึ่งจากนั้นค่อยสู้ต่อกันได้อย่างเต็มที่โดยวิธีนี้การระเบิดจะจัดหนักจัดเต็มสูงขึ้นได้ยังไงล่ะ อะไรนะงั้นข่าวลือที่พวกนักเรียนลึกลับจัดการสัตว์ประหลาดก็เป็นเรื่องจริงนะสิไม่จริงนะสหายออนไลน์อย่างนั้นเหรอเอ๊ะไม่ถูกสิรีบหนีไปเร็วเข้าส่วนเจ้าปีศาจต้นไม้ก็ได้พูดขึ้นมาว่าเฮ้เจ้าเด็กบ้านี่พูดอะไรของมัน เจ้าน่ะสมควรตายยิ่งนักเช่นนั้นตอนนี้ข้าจะสงเคราะห์เจ้าให้เองแล้วจากนั้นเจ้าปีศาจต้นไม้ใหญ่ก็ได้โจมตีเข้ามาใส่หลียุนเฟยแบบเต็มๆตูม เอ๊ะจบแล้วเหรอเนี่ย ความเร็วก็ไม่เร็วนะแต่ว่า ไม่เจ็บไม่คันสักนิดเดียว เอาหมัดเทวะไปกินซะ หมัดเจ้านี่สิ้นเปลืองพลังแล้วล่ะพลังของเจ้าเนี่ยมันไม่มีค่ามากพอสำหรับข้าหรอกตราบใดที่พลังวิญญาณของเจ้าหมดถึงเวลานั้นแล้วล่ะก็ แล้วจากนั้นหลียุนฉี่ ก็ได้ใช้หมัดเทวะต่อยรัวๆเข้าไปปัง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 เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย เจ้านี่นะมีพลังวิญญาณมากถึงขนาดนี้เลยเหรอเป็นไปไม่ได้นะนี่มันมีพลังวิญญาณมากกว่าข้าเสียอีกหยุดมือเถอะพอได้แล้วหยุดเถอะไม่เอานะ อย่าตีอีกเลยหยุดมือเถอะข้าขอร้องละหยุดเถอะ แล้วจากนั้นเจ้าปีศาจต้นไม้ใหญ่ก็ได้ล้มลง แม่เจ้าเว้ยนี่มันเอาตายเลยงั้นเหรอเป็นไปไม่ได้ท่านราชาของเราสิ้นชีพแล้วเหรอ แล้วตอนนี้ราชาปีศาจต้นไม้ใหญ่ ก็ได้สิ้นลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนของที่ drop มาได้ก็ได้แก่ยาบ่มเพาะวิญญาณ2ชิ้นยาบ่มเพาะวิญญาณ2ชิ้นหินทองคำ1ชิ้นค้อนแก่นไม้ราชาอสูร1ชิ้นหินลมปราณบ่มเพาะ1ชิ้นหินทองคำ1ชิ้น หินลมปราณบ่มเพาะ1ชิ้น โอ้โหได้มาเยอะเชียว ไม่จริงนะทำไมกันแตกต่างกันถึง3ระดับทำไมถึงเอาชนะได้พี่ใหญ่นี่ท่านเป็นใครกันแน่อะไรกันระดับพลังแค่นี้กลับหาได้จริงๆเหรอ ลูกพี่ตายไปอย่างน่าสงสารแต่ตายแบบนี้กลับมีของดีโผล่มามากมายสุดท้ายเสียเจ้าเด็กนี่ไปจนได้การระเบิดในครั้งนี้หรือว่าเจ้าเด็กนี่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้านักเรียนลึกลับคนนั้น